ระดับสูงม.ต้นนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ประกอบเซตจูนใหม่ดูซิจะเป็นยังไงครับ
เออ มันนึกว่ามันเป็นไปได้
เป้าหมายคือ100เต็ม จะได้ไหมไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านนะครับ สีเขียวเป็นไงครับ ได้แล้วครับทีนี้30คะแนน45คะแนนข้ามได้ไหมครับตะเกียบโอ้สวยงาม อ้าว60คะแนน75คะแนนโอ้มาดีเลยนะครับ เหลือสีเดียวนะครับสีน้ำเงินสีสุดท้าย เอาใจช่วยนะครับจะเป็นทีมแรกที่ได้กลับบ้านหรือเปล่า อยู่ที่สีนี้นะครับ น้ำเงินครับ ปึ๊บได้ไหมครับโอ้ ปรบมือด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ